Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er. Datoen i dag er. วันนี้วันที่ 26 มกราคม ปี 2021 พูดเป็นภาษา norsk ว่า 26. Januar 2021 มีแต่คำว่า tjue tjue งงไปหมดเลยนะคะ คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน แล้วก็คำว่า tjue ก็คือ 20 นะคะ ก็คือ 20 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ย่อลงนะคะ ครูย่อลงจากปี 2021 เราจะพูดเป็น 2021 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ อีกครั้งค่ะ 26. Januar 2021 26. Januar 2021 ก็คือวันที่ 26 เดือนมกราคม ปี 2564 ภาษาไทยนั่นเองนะคะ เห็นวันที่ปุ๊บ พูดได้ปั๊บก็คือ 26. Januar 2021 26. Januar 2021 และอีกรอบค่ะ 26. Januar 2021 ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังเรียนแล้วก็ฝึกพูดเกี่ยวกับวันที่ภาษานอร์เวย์นะคะ หากว่าคิดว่ามันออกเสียงยาก ก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆออกเสียง ค่อยๆฝึกไปนะคะ ค่อยๆมีกำลังใจแล้วก็ฝึกไปวันละคำวันละประโยคไป มันจะได้ไม่เยอะจนเกินไป บางทีเราพูดภาษานอร์สไม่จำเป็นจะต้องพูดให้มันตรงเป๊ะก็ได้ แต่เราจะพยายามพูดให้มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ถ้าอยากฝึกพูดภาษานอร์เวย์เกี่ยวกับวันที่ไปตลอดทั้งปี 2021 ด้วยกันก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วครูจะส่งคลิปฝึกพูดวันที่ไปให้ทุกๆเช้าทุกๆวันตลอดปีเลยค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมมาฝึกด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ